พูดพูด
ฝากน้องด้วยครับ
น่ารักจริงๆนะครับ นี่นั่งรถกับใครครับเนี่ย
ช่วย
นั่งรถกับใครนั่งรถกับใคร
เอ อาร์ เอ อาร์
อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> นี่นี่มีมีอะไรอยากจะบอกไหมนี่ทุกคนก็คิดถึง
ดังเก่งมาก
ไม่ใช่ พูดกับทุกคน พูดกับทุกคน
พูดกับทุกคนใช่ไหมพูดกับทุกคนใช่ไหม ดังเก่งมาก
ครับผมคุณก็เก่งเหมือนกันแหละครับ แอบดูมาแอบดูมาใน Twitter อะ
อ๋อ
เก่งมากเลยครับ คุณจุงอาเชน อ่ามีอะไรอยากจะบอกก่อนจากลาไหมครับผม <laughs> เฮ้ยใช้คำผิดก่อน bye bye
หวานใจสู้ๆ
พี่โอเคโอเคไว้เจอกันไว้เจอกัน อ่าคืออยากจะบอกว่าจุงคุยกับผมอย่างเดียวเลยอะ <laughs> อยากให้ leave message ให้ทุกคนหน่อย
เชื่อแล้วว่าหวานจริง